วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยจะมาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ทำตานะคะ ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับผม
เร็วมาก จะบอกว่าทุกคนเห็นบอกว่าตาเราอะละมุนมาก อยากจะให้ดู อันนี้คือหลังทำทันที บอกเลยว่าชอบชอบมากๆ
รู้สึกดีมากเลยครับ ไม่เจ็บเลย แล้วก็หลังๆอ่ะชิลแล้วก็แบบเกือบจะหลับด้วย
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แก้วค่ะ
ฮ้อครับ
วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยจะมาปรึกษาคุณหมอแล้วก็ทำตานะคะ ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับผม
เพราะเราสองคนเนี่ยมีปัญหาที่คล้ายๆกันก็คือชั้นตาไม่เท่ากันทั้งคู่นะคะ ข้างนี้แก้วไม่เท่ากัน แล้วก็ฮ้อข้างนี้ก็ไปกันค่ะ
ข้างนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแก้ววันนี้มาปรึกษาหมอเรื่องตาสองชั้นมีปัญหาตรงไหนอยากปรึกษาหมอบ้างครับ
เอ่อสองข้างไม่เท่ากันค่ะ ก็คือข้างหนึ่งจะแบบเหมือนตาหย่อนพอมีอายุคือตาเริ่มหย่อนมาต้องติดแบบเทปตาสองชั้นตลอด
อืม แล้วก็แบบรู้สึกว่าชั้นตาไม่ชัด
ใช่ค่ะไม่ชัด
แต่งหน้าลำบาก
ต้องติดเทปตาบางทีไม่ได้ติดก็จะไม่เท่ากันเลยเวลาถ่ายรูปออกมา
อืม
ก็จะหันแบบข้างเดียว
มันหลบในเข้าไปโดยเฉพาะหมอสังเกตบริเวณหางตาปะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนชั้นตาหางตามันมันถูกบังที่คุณแก้วบอกเนาะว่าชั้นตาไม่ค่อยชัดจะเห็นเลยว่าเนี่ยไม่ชัดจริงเพราะว่ามันมีหนังตาตรงนี้มาบังทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างซ้ายก็มีตรงนี้มาบังทำไมเหมือนกับหางตาที่ควรจะเห็นชั้นตาเนี่ยมันเห็นชั้นตาน้อยลงเห็นชั้นตาไม่ชัดอย่างที่สองเลยก็คือมีไขมันเกินตรงนี้ครับค่อนข้างเยอะหมอสรุปให้ฟังเนาะว่าเราทำตรงไหนบ้างเนาะหนึ่งก็คือเราจะกรีดแผลนะครับกวดตามาตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการ
ค่ะ ค่ะ
fix ชั้นตาใหม่ให้มันสูงขึ้นตัดไขมันส่วนเกินตรงเนี้ยที่มันอุ้มๆแล้วก็จะมีการจัดเรียงไขมันให้
นะ
contour ตามันสวยงามเป็นธรรมชาติเราขึ้นห้องผ่าตัดกัน
อ่ะได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหมอว่าชั้นตาแล้วก็เดี๋ยวฉีดยาชานะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
เปลี่ยนชุดแล้ว
มาแล้วนะครับน้องแก้วตอนนี้จะเข้าแล้ว กำลังใจ
ตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
เวอร์ไปอันเนี้ย
ปัญหาของน้องแก้วคือเป็นคนที่มีชั้นตาอยู่แต่ว่าชั้นตาหลบในทั้งสองข้างเลยแล้วก็หนังตามันมาคลุมชั้นตาเยอะทำให้หางตาดูตกดูเศร้าแล้วก็ไม่สดใสน้องแก้วเขาจะมีปัญหาว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ยเขาจะแต่งหน้าลำบากเพราะชั้นตามันหลบในไปหมดเลย
ตอนนี้นะคะแก้วทำตาเสร็จแล้ว เร็วมาก จะบอกว่าทุกคนเห็นบอกว่าตาเราอะละมุนมาก อยากจะให้ดู อันนี้คือหลังทำทันที บอกเลยว่าชอบชอบมากๆ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวแก้วจะไปเปลี่ยนชุด แล้วก็เตรียมกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตตาให้ดูทุกวันเลยละกันเนาะไปค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกหลังทำตานะคะ ก็จะเป็นวันที่คุณหมอบอกว่าบวมที่สุดนี่นะคะ ก็จะมีแบบรอยขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ฝั่งนี้คือน้อยมาก อันนี้คือวันที่สองจริงๆ พี่ฮอแบบชมไม่หยุดว่าแบบตายุบเร็วมากนะคะ เมื่อวานตรงเนี้ยบวมกว่านี้หน่อย แต่อันเนี้ยก็คือลดลงมา แล้ววันที่สองเนี่ยแก้วก็ออกไปข้างนอกเล็กๆน้อยๆ แล้วจะบอกว่าออกไปก็คือไม่มีคนสังเกตใช้ชีวิตได้ตั้งแต่แบบวันนี้เลยวันที่สองวันที่สามนะคะ อันนี้ก็คือตาแก้วอ่ะยุบบวมไปเยอะมากๆแล้วนะคะ แต่ก็จะมีรอยช้ำนิดนึง คือวันนี้แก้วอ่ะใส่กรองแสงแบบนี้เพื่อให้แบบตัดแสงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันนี้ก็คือทำงานทั้งวันใส่แบบนี้นะคะ วันนี้ก็คืออัปเดตวันที่สี่แก้วก็ทำงานแล้วนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรแบบออกไปข้างนอกมาก จริงๆแล้วอ่ะรักษาตัวจริงๆสำหรับการทำตาแก้วว่าสามวันอ่ะก็โอเคแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ทุกอย่างก็เริ่มแบบยุบตัวลง เออ มันใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าตื่นมาแก้วก็ได้ตาแบบสองชั้นขึ้นมาเลยอ่ะ วันที่หกโดยรวมเนี่ยแก้วคิดว่าปกติมากๆ วันนี้นะคะ ก็จะต้องมีออกไปข้างนอก ออกเดินทางไปต่างจังหวัดไปแล้วก็กลับนะ วันที่เจ็ดแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ไปตัดไหมนะคะ ก็จะเห็นไหมอยู่เส้นๆแบบนี้ ตอนนี้นะคะก็ตัดไหมแล
เสร็จแล้ว
้ว เป็นไง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย ก็คือเป็นแบบชั้นตาแล้วก็ไม่มีแบบดำๆแล้วอะอ๋อสวยเนาะ
ใช่ สวยปะสวยมาก
วันนี้น้องฮ้อมาปรึกษาตากับหมอ
ครับ
concern ตรงไหนบ้าง
ก็เป็นตาข้างซ้ายครับ เนื่องจากมันตกลงมาผมแล้วก็แบบเวลาถ่ายรีวิวถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับหน้าตรงตาจะไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งจะเป็นสองชั้นอีกข้างหนึ่งจะเป็นชั้นเดียว
เหมือนตาข้างซ้ายมันหลบเข้าไปทำให้แบบชั้นตาไม่เท่ากันหมอดูแล้วเหมือนตาข้างขวาจะเห็นชั้นชัดกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ในขณะที่ตาข้างซ้ายแทบจะไม่มีชั้นเลยปัญหาแรกเลยก็คือหนึ่งคือชั้นตาข้างซ้ายครับตรงเนี้ยมันลงมาบังชั้นตาก็เลยเหมือนหลบในเข้าไปขณะที่ข้างขวาเนี่ยมีชั้นแต่เห็นไม่ชัด อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากพอชั้นตาไม่เท่ากันนะครับผู้ชายเนี่ยเวลาเราสร้างชั้นตาใหม่หมออยากจะให้ชั้นตาเป็นธรรมชาติคือชั้นตาไม่ควรสูงเกินไปถ้าชั้นตาสูงมันอาจจะดูไม่ธรรมชาติก็คือใช้เทคนิคกรีดสั้นครับแล้วก็จะมีการจัดเรียงไขมันร่วมด้วย
อืม
เพื่อให้เหมือนกับ contour ตาทั้งบนเนี่ยมันเสมอเท่ากันจะเห็นว่าจริงๆเรามีไขมันเกินบางส่วนสามารถจัดเรียงไขมันให้ได้
อืม
ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นเปล่า
ก็ นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้แบบตื่นเต้นมากก็ชิลๆครับเพราะว่าเห็นน้องแก้วใช่เห็นน้องแก้วทำไปแล้วครับ
เห็นตัวอย่างแล้ว ไม่ต้องตื่นเต้น ชิวๆ
ครับชิลๆ
น้องฮอเนี่ยก็คือมีปัญหาว่าชั้นตาข้างซ้ายแทบไม่เห็นเลย ส่วนชั้นตาข้างขวาหลบใน คือชั้นตาสองข้างเนี่ยไม่เท่ากัน ที่หมอแก้ให้ก็คือใช้เทคนิคกรีดสั้นครับ ตัดไขมันส่วนเกินออก แล้วก็ fix ชั้นตาใหม่ให้เท่ากันสองข้าง ชั้นตาของน้องฮอเนี่ยเป็นผู้ชาย เขาอยากได้ชั้นตาที่ค่อนข้างจะเล็ก ดูเป็นธรรมชาติ ไม่สูงจนเกินไปเหมือนเป็นผู้หญิง เลยดูเป็นชั้นตาพอดีพอดีสำหรับผู้ชาย
เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยครับ ไม่เจ็บเลยแล้วก็คุณหมอแล้วก็พี่ๆผู้ช่วยดูแลดีมากครับ
สุดยอดเลยไหม
คือแบบหลังๆอ่ะชิลแล้วก็แบบเกือบจะหลับด้วย
อ๋อคือจะหลับเลย เดตตาพี่ฮอวันที่หนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือวันแรกหลังจากทำเลย ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็รู้สึกแบบตึงๆนิดหน่อยครับ
นี่แล้วก็จะมีบวมๆนี่ขึ้นมานิดเดียวนะคะแต่ว่าของฮออ่ะจะเหมือนแบบเป็นคนเลือดออกง่ายกว่าแก้ว
ใช่
ก็จะมีความบวมมากกว่าของแก้วคือแผลหนวด
วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับของการทำตาอาการบวมนะครับจากที่เห็นก็คือบวมน้อยลงนะครับความช้ำน้อยลงก็รอให้แบบแผลเข้าที่นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับของการทำตาส่วนการดูแลนะครับก็ทานยานะครับตามที่คุณหมอแนะนำปกตินะครับขอบตานะครับจะสังเกตว่าแบบเหมือนมีอาการแบบจากสีม่วงนะครับจะเริ่มกลายเป็นสีเหลืองเริ่มจะหายดีแล้วนะครับ วันที่หกนะครับอาการบวมนะครับก็คือแบบยุบลงไปเลยก็ออกไปใช้ชีวิตไปเดินห้างขับเรื่องขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับได้ปกติเลย
อัปเดตตาพี่ฮอวันที่
เจ็ดครับผม
วันนี้จะไปทำอะไรคะ
ตัดไหมกัน
เย้วันนี้จะไปตัดไหมแล้วนะคะ นี่เลย
วันนี้นะครับเราก็มาตัดไหมแล้วนะครับฟินมากครับผมเช็ดทำความสะอาดให้แบบดี บอกเลยครับ
บอกเลย
ดีมากครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับสวัสัดีครับสวัสดีเป็นไงบ้างหลังทำไปของน้องแก้วที่สามสัปดาห์ของน้องฮอที่สองสัปดาห์
บ สองสัปดาห์ครับ
ของแก้วเป็นไงบ้าง
อย่างแก้วแบบตอนที่ทำไปเสร็จก็คือจะเห็นรูปว่าบวมน้อยสามวันแรกก็คือแทบไม่บวมแล้วค่ะ ตอนนี้สามสัปดาห์ก็หลังจากเจ็ดวันเนี่ยแต้มยารอยแผลเป็น
ก็คือมองตัวเองในกระจกแล้วก็แบบโอเค happy มากแล้วก็
หล่อไหมหล่อไหมขอบคุณคุณหมอยัง
ครับ
ก็หลังทำที่ประมาณสักสามสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยจะดูแลคล้ายกันแหละหลังจากเราตัดไหมอ่ะที่เจ็ดวันหลังทำเนาะเราสามารถให้แผลเริ่มโดนน้ำได้แล้วคราวนี้สองสัปดาห์หลังทำไปต้นไปเราสามารถออกกำลังกายสามารถใช้ชีวิตแทบจะเป็นปกติทั่วไปเลยครับนะครับ
แล้วแก้วอยากถามว่าแบบทายาแผลเป็นต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
บอกว่าสัก หนึ่งถึงสอง เดือน
หนึ่งถึงสองเดือน
เป็นอย่างน้อยก็อาจจะทาต่อไปให้ครบสักสามเดือนก็ได้ครับ
ก็คือหลังจากที่แก้วทำตามานะคะ อันเนี้ยก็คือผ่านมา สาม สัปดาห์ แก้วก็ได้มีการลองแต่งหน้าไปแล้วบ้าง แล้วรู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้ชีวิตในการแบบติดเทปตาสองชั้นเลยอะเวลาแต่งหน้านะหน้าก็ออกมาแบบเออสวยเลย ไม่ว่าจะแบบแต่งน้อยๆ แต่ตาก็ดูสวย แต่งแบบประมาณแบบสายเกาหลีอะไรเงี้ย แก้วก็รู้สึกว่าตาอันเนี้ยเข้ามากๆ แล้วก็ประทับใจนะคะ
ครับผมสำหรับผู้ชายนะครับก็สามารถทำตาได้นะครับ หลังทำเสร็จนะครับ ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจว่าเวลาเราถ่ายรูปนะครับ มองในกระจกว่าเฮ้ยเราดูหล่อขึ้นนะเออ
เออ
แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น
นอกจากที่นี่นะคะจะมีคุณหมอไมค์จักษุแพทย์ของเราแล้วเนี่ยก็ยังมีห้องผ่าตัดที่ได้รับมาตรฐานค่ะ มั่นใจแน่นอนใครมาก็คือชอบแล้วก็ประทับใจกลับไปแน่นอน อยากจะให้มากันนะคะ ที่ Doctor Tony Medical Center ได้เลยค่ะ